ป้าจะเบิ่งยอดบักงามน่ะป่าผักบุ้งอุ้ยน้ำไหลพี่น้อง ป่าผักบุ้ง ดู
เวลาอยากกินก็เด็ดเอาไปจาก
แม่นป่าผักบุ้งพี่น้องงามขนาดแล้วโอ้คุณน่ะ
เก็บแล้วล่ะ
ป่าผักบุ้งเออน่ะเห็นไหม
เก็บเอายอดงามอยู่ติ๊ก
กระยอกยอดยาวๆนู่นนู่น
ไปดึงเอามาก็ได้ดึงแบบอันนี้มาเลยไปเบิ้งผักบุ้งขาว
แม่น แม่น ใช่ก็บอกแล้วผักบุ้งไทยบ้านเราน่ะมัน
นั่นแหละบุ้งขาว นั่นน่ะ
เออใช่ผักบุ้ง
สวยดูมันยาว
สวย
ขาวไม่เคยเห็นเลยนะเพิ่ง
น่ะ น่ะ
มันไม่
มาเจอ
เออ
ลึกด้วยนะติ๊ก
เออค่ะ
ใช่มันไม่ลึก
เออไปเก็บไป
บอ
<laughs> บอก
ผักบุ้งขาว
ปยันปิง
เบิ้ง
สวยมากเลย
น้ำมันไหลอยู่บ่มีปิงดอกแต่ว่าน้ำเขาสกปรกเขาลงไปเล่น
เนื้อน้ำเออน้ำมันไหล นี่ไงดูดูดิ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 
เออใช่ผักบุ้ง
กินติ๊กเอ้ย
นี่ไง เนี่ยยอดมันอย่างสวย
ไหนลูกชายค่อยหายไปใส่แล้ว
น่ะ
พุ่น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 
ป้ายอดผักบุ้งแม่พี่น้องบ้า
อันผักบุ้งอันนี้ได้เนาะเขาไปแกงส้มมันบ่
เนาะ เออนั่นแหละแม่นแม่นผักบุ้งนี่แหละ
อ๋อ
แกงเทโพ
ผักบัวมาผักบุ้งขาวน่ะผักบุ้งอันนี้เขียว
ยอดสวยๆเลยเนาะนั่นนะ
ใช่เนี่ยยอดอวบๆแบบนี้เลยเนี่ยตัดแบบนี้นะเนี่ย
อ่า
ตัดเท่านี้เท่านี้ไปเลยเนี่ยอ่อนมาก
หมวยหมวยบอกไปปลูกหลังบ้านหมวยเด้อว่า
เย็บ
หมวยมีแล้วหมวยมีแล้ว
หมวย โอ้มีแล้ว
เออหมวยเดินเดินเดินติ้วติ้วเลย
ไปเก็บ
ไปหมวยเดินติ้วติ้วเลยคุณนะ
น่าจะเก็บได้อยู่
หล่น หล่นตกน้ำอีกเดินรีบๆแล้วก็เดินเดินเดินไปเดินไปแล้วก็หล่นตกน้ำ
นี่ค่ะ ผักบุ้งมีแต่ยอดสวยๆทุกคน สวยมากเลย น้ำไหลด้วยนะคะทุกคน น้ำดูดิ
ทางเดินมีไหมพากันเดินนะมาเดินตรงไอ้ตรงของไม่ตก
ก็อยากเห็นไงอยากเห็นว่ามันมีอะไรบ้างไง
เก็บไปสิติ๊กเก็บไปปลูกสิเนี่ย
บอขอบ่มีดิน เพิ่งไหมมีแต่ยอดก็บ่มีปลาตัวใหญ่ด้วยอ่ะดูน้ำ
จะหาเป็ดมันอยู่เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
มีปลาตัวใหญ่ด้วยเหมือนปลาช่อนเลยแบบ
นะนี่พี่เขาบอกว่าไปหาเป็ดมันตกเลยหน้าบ้านเขาอ่ะ
เออป่ามีแต่ตกยังไง
ปลาใหญ่
เมียนบ่
ใหญ่มาก
โอ้ยติ๊กยอดงามทีหลี
ก็ยังว่างามก็ยังว่ายอดผักบุ้ง
น้ำไม่ลึกหรอกดูดิ
ดูยอดผักบุ้ง
น้ำมันไหลอยู่
พูดนะปลาน่ะเบิ้งแม่นน่ะ
ครับโอเคโอเค อยู่กับเอิญ
โอ้ยอดเยอะมากเลย
ยอดเยอะ สวยมาก นี่ นู่นถึงนู่นเลยนะป่าผักบุ้งแล้ว
ไปละเฮาลูกเรียกหมามีหมามี
ยายหมวยอยู่ใส่ละบัดนี้ โอ้ยนกนกกระยางนกนกนกว้าตัวสวย
สวยมากเลยน่ารัก
ว้าวว้าว ดูดูดู สวยมากเลย พี่รักทำไมเธอไม่เห็นนกนี้ เธอถ่ายแต่ผักบุ้งเธอ
ไอ้นี่มันต้นที่อย่างนี้นี่
ต้นเหมือนต้นปาล์มค่ะ
ต้นปาล์มบอกไอ้นี่ไงนี่ไงมันขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่อันนั้นยอดมันอะแต่มันยอดอ่อนๆมันค่ะ
ปาล์มยอดมันอ๋อ อ๋อ
มันยังไม่เป็นลูก
อ๋อ
เขาอันนั้นตัดเนี่ย
อ๋อไอ้นี่มันเลยไงเนาะมันเลยพอ
ต้นปาล์ม ใช่เนี่ยมันยังไม่สุก มันยังไม่สุก ต้นปาล์มค่ะ ก็ใช่ไงเนี่ย ยอดแบบสวยงามมากอู้ยดูผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะป่าผักบุ้ง มาเลก็มีทุกอย่างนะคะทุกคน
หอยจูบก็มีหอยปังก็มี
แมน หอยโข่งก็มีเบิ้งไข่หอยเต็มเลยน่ะดู หอยน่ะหอยเชอรี่นะ ดูยอดผักบุ้ง อวบๆสวยๆค่ะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานแล้วนะคะ รถติดรถติดรถจอดรถติด ริมถนนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเรา เมื่อกี้เดินรอบมาจากนู่นเนาะ มาถึงนี่ ร่มรื่นดีมากเลยค่ะทุกคน ร่มรื่นมากเลย พี่เข้ามาด้วยนะคะ พี่เข้ามาด้วย อันนั้นก็จะเป็น ดอกหญ้าชาแนลกับยายหมวยนะคะ คนดวงเฮงนะคะ